D-day news วันนี้ขอเสนอ พิงกี้ อาร์ต ฟลุค ร่วมบู๊ผจญภัย ไขปริศนา เมืองในตำนาน ขุมทรัพย์ลำโขง ช่อง แปด มีละครหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพญานาค และละครล่าสุดที่กำลังจะลงจอเรื่องขุมทรัพย์ลำโขง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นแนวบู๊แอคชั่นแฟนตาซี โดยเป็นเรื่องราวการผจญภัยตามล่าหาเศียรพญานาค ซึ่งพระเอกกล้ามแน่นอาร์ตพศุตม์ที่ข้ามวิกมาลงจอบู๊สนั่นประกบคู่นางเอกหน้าคมพิงกี้สาวิกา ที่จะมาสวมบทบาทเป็นนักโบราณคดีสุดเท่ ขุมทรัพย์ลำโขง อุสา จะเป็นเรื่องราวของเมืองนาคอุสา เมืองโบราณที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ มีเพียงคำล่ำลือถึงตำนานของนาคผู้ปกปักรักษาทั้งสี่ตระกูล ที่บัดนี้เศียรทั้งสี่หายสาบสูญไม่เหลือร่องรอยใดๆ กับเมืองที่ล่มสลายจมอยู่ใต้ลุ่มลำน้ำโขง ปริศนาของเมืองโบราณในตำนานถูกสืบค้นจนได้เบาะแส จากนั้นจึงเกิดการเดินทางผจญภัยและการต่อสู้แย่งชิงของกลุ่มบุคคลที่มีจุดมุ่งหมายต่างกัน ภายใต้ความเชื่อ ความศรัทธา ความโลภ โดยเส้นทางการเดินทางข้างหน้าเต็มไปด้วยอุปสรรค ภยันอันตรายและหายนะ เรื่องราวอาถรรพ์มากมายรออยู่ ทั้งนี้นอกจากอาร์ตพศุตม์และพิงกี้แล้ว ยังเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมือ อาทิ ฟลุคจิระ มังกรประภาวิน สมชายเข็มกลัด อ้นสราวุธ และนักแสดงอีกมากมาย ที่ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง แปด เริ่มตอนแรก ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ